โค้ชวิมาครับพูดถึงเกมวันนี้หน่อยครับที่ว่า เก็บสามแต้มได้อีกครั้งในนัดที่สามครับ
Um, how about today's performance and then get a third win from third game from three games?
It was a very, very good performance tonight.
ก็เป็นผลงานฟอร์มที่ดีมากครับวันนี้
We knew coming here was going to be very difficult. It was going to be a big fight.
ก็เวลามาเล่นเกมเยือนที่นี่ก็เป็นเกมที่ยากอยู่แล้วต้องต้องต่อสู้อย่างหนักนะครับ
We prepared well for this,
แล้วเราก็เตรียมความพร้อมได้อย่างดี
and, um, and the players executed the plan very, very well.
ก็นักเตะก็ทำตามแผนตามที่เซตไว้ได้อย่างดีครับ
And so it was uh, a great night.
ก็เป็นค่ำคืนที่ดี
สามเกมที่ผ่านมาเนี่ยวิสมาเนี่ยส่วนมากจะใช้ผู้เล่น สิบเอ็ด ตัวแรกเนี่ยองค์เดิมหมดหมายถึงว่า สิบเอ็ด ตัวเนี้ยเป็นนักเตะที่ว่าในใจของวิสมาเลยนะครับในเกมต่อๆไป ถ้าไม่มีไม่มีอาการบาดเจ็บ
So for the past three games that we be using quite uh, the same starting eleven, will that keep on going for the for the rest of the season?
Well, we don't know. Every game is different. Um, we've been playing well. Generally, I don't like to change too much when we're winning. Um, so we, we made one uh, change to the starting lineup tonight in Che, and he came in and did a great job.
ก็จริงๆก็เป็นเรื่องที่ตอบยากนะครับว่าจะเล่นตลอดหรือไม่แต่ว่าแต่ละเกมมันก็แตกต่างกันออกไปครับก็ส่วนใหญ่ทีมก็ทำผลงานได้ดีแล้วทางโค้ชเองก็ไม่อยากเปลี่ยนอะไรถ้าผลงานยังได้ดีอยู่แล้วเรายังชนะอยู่ ส่วนใช้ก็เป็นตัวที่เราเปลี่ยนมาหนึ่งคนในวันนี้ ก็ทำผลงานได้ดีทำตามแผนที่ได้รับเป้าหมายไว้ครับ
I think we've, we've got twenty-seven, twenty-eight players, including all the goalkeepers, and everyone is fighting for a position. Everyone is fighting to start in the first eleven, and for me, that's uh, very, very good. We, we need the competition.
ก็ส่วน ส่วนตัวโค้ชในทาง squad เราก็มีผู้เล่นประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด คนรวมถึงผู้รักษาประตูด้วยนะครับก็ตอนตอนนี้นะตอนนี้สถานการณ์ก็คือทางทุกคนผู้เล่นทุกคนก็พยายามต่อสู้แย่งตำแหน่งตัวจริงกันให้ได้แล้วก็มีค่อนข้างการแข่งขันค่อนข้างสูงเป็นเรื่องที่ดีที่โค้ชรู้สึกดีครับ
And this game wasn't easy because um, Lampang have uh, started the season very strongly. They had a great result last week against Muangthong.
ก็แน่นอนเกมนี้ก็เป็นเกมที่ยากเพราะว่ามาเยือนลำปางด้วยแล้วก็ลำปางอยู่ในฟอร์มที่ดีเพิ่งไปยันเสมอเมืองทองมาได้นะครับ
So we had just about every player performed at a very, very good level tonight.
ก็นักเตะในแต่ละคนที่ลงไปสามารถก็สามารถทำหน้าที่ได้ดีแล้วก็ทำมีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมครับ
ทรูแบงค็อกเนี่ยดีพอไหมที่จะเขย่าบัลลังก์แชมป์ไทยลีกสำหรับฤดูกาลนี้
So when we have played three games so far and we haven't conceded any single goal, uh, are we good enough to be the title contender?
Well, who knows? No one knows. We definitely haven't spent the money of B G and uh, the money of Buriram, that's for sure. Um, And it'll go where it goes.
ก็แน่นอนเรายังตอบอะไรไม่ได้นะครับ ในตอนนี้ยังค่อนข้างเร็วอยู่ แต่ส่วนทางทีมเราก็ยังไม่ได้ใช้เงินมากมายเหมือนกับทีมอย่างบุรีรัมย์หรือ บี จี นะครับ แต่ก็เดี๋ยวมันจะจบไปตรงไหนเดี๋ยวมามาคอยติดตามดูกันครับ
What I, what I can say is that if we show, continue to show the attitude, that's the most important, that the attitude is, is positive, the attitude is um, correct, the attitude is what the team needs. If we continue to do this, then we will win more games.
ก็สิ่งที่โค้ชสามารถยืนยันได้แน่นอนก็คือมันขึ้นอยู่กับทัศนคติของเรานะครับ ถ้าทีมเรามีทัศนคติที่ดีที่ถูกต้องที่ทัศนคติที่ทีมต้องการ ก็เราจะเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องครับผม
พูดถึงอาการบาดเจ็บของทอมเบียร์หน่อยครับ ว่ามากน้อยแค่ไหนครับ
Uh, Tom's injuries, any update?
Uh, he twisted his ankle, so let's see. Tom is a strong guy, so um, yeah, let's see. It was a very difficult pitch. The, the pitch is, it's not the best, so very bumpy, long grass. You could just run normally and something could happen, and, and but we'll see what it's like in the next few days.
ก็ ฝั่งทอมมานูเอลทอมก็มีขาพลิกเล็กน้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องเช็คกันอีกทีทอมก็เป็นคนที่แข็งแกร่งอยู่แล้วครับส่วนเพราะว่าส่วนหนึ่งก็เกิดจากสนามนะครับที่สามารถกระเด็นกระดอนหรือว่าสนามมันจะไม่เรียบขรุขระไปหน่อยแต่คือถ้าวิ่งปกติก็อาจจะเกิดอาการบาดเจ็บได้แล้วนะครับ
นัดหน้าครับได้กลับไปเล่นในทรูแบงค็อกสนามทรูสเตเดียมพบกับนครราชสีมามาด้าเอฟซีครับว่าเป็นไงบ้างครับ
Hmm.
Um, next game back home against Korat. How do you see about the opponent?
Yeah. Um, yeah, we're playing home. This is our second game in a row that we played away, so it's nice to go back home and uh, nice to see our fans again.
ก็แน่นอนก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับทีมเรานะครับ ถ้าเกิดเราเราเราได้กลับไปเล่นที่บ้านหลังจากออกไปเยือนเกมไกลๆมาสองเกมติดครับ
And we will prepare during the week like we normally do.
แล้วเราก็จะเตรียมความพร้อมในระหว่างอาทิตย์ที่ก่อนจะไปถึงเกมเหมือนที่เราทำมาโดยตลอดนะ ครับ
Thank you.
ขอบคุณครับ
Thank you.